หลังเลิกงานเดี๋ยววันนี้จะพาไป เลาะตลาดนางรำ ในซอยวัดบัวโรยกัน กำลังจะเลิกงานอยู่ครับ เกือบไปแล้ว รถมันตามหลังมามันก็น่าจะตามเรา แต่เฉย ก็ไม่เป็นไรค่อยๆขับไป ไม่เป็นไรค่อยๆขับไป วันนี้การจราจรน่าจะช่วงเย็นๆน่าจะติดขัดหน่อยเพราะวันนี้เป็นวันหยุด วันที่12 12 กุมภาพันธ์ค่อนข้างเยอะนะวันนี้ จอดรอ 5:20 ปกติมันรถมันหมดแล้วนะเนี่ย 5:20ยังเยอะเลยรถ ที่มีไอตัวอ่าน card reader มีไหมฮะ
Card reader
อ่านตัวอ่านอะ มีไหม
Card reader แบบเอาแบบไหนต่อ USB
เอามันต่ออย่างมันมี 3 in 1 มีไหมต่อโทรศัพท์ได้ต่อ USB ได้มีไหมฮะ
ไม่มีนะพี่ผมมีแต่การ์ด
อ๋องั้นไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ เสื้อผ้ามือสองก็เยอะนะฮะ ของขายค่อนข้างเยอะอยู่ แต่เมื่อก่อนมันหนาแน่นกว่านี้นะเดี๋ยวนี้มัน ไม่ค่อยหนาแน่นเหมือนเมื่อก่อนนะ นี่เป็นอะไรครับ กางเกงยีน ติด ติดลิขสิทธิ์แน่เลยว่ะ โอ้มีแต่เสียงเพลง อยากซื้อกับข้าวก่อนนะ ไม่เป็นไรก็ตัดออก รองเท้าสวยงั้นเลยว่ะ เสื้อผ้ามือสองก็มีเสื้อผ้ามือสองมาอยู่ไหม นี่อะไรอ่ะ หนึ่งตัวราคาไม่มีป้าย ค่อนข้างเยอะนะเสื้อผ้า ของใหม่ก็มีมือสองก็มีอยู่ ข้าวก็หมด ซื้อข้าวไปด้วย มาช่วงเช้าซื้อข้าว ขายลอตเตอรี่กันเยอะเลยขาย ตั้งแผงขายกันเยอะ ซอยนี้ซอยนี้มีนี่หว่า มาซื้อกับข้าวอ่ะ กับข้าวซอยนี้มีเยอะเลยนะ ยำก็มี ผัดกะเพรามี กับข้าวเยอะเลย ครับผม ผมเอาน้ำตกให้ถุงนึง
ค่ะ
แล้วก็
ครับผม ตกอะไรดีคะ
ตกกับ
40ครับ
นี่เครื่องไหนป่ะ
เครื่องในไก่ค่ะมีตับมีกึ๋นค่ะ
อ๋อ แกงมะเขือนี่ก็ได้ครับ ครับ ข้าวมีเยอะเลย หลายอย่างมาก มาซื้อประจำมาร้านนี้กับข้าวเขาทำค่อนข้างอร่อยครับ ซื้อประจำมา
80จ้ะพี่
ครับผม
มากค่ะ
ครับ ซื้อข้าวก่อน น้องเอาอะไรอะไรเบอรี่นี่ถุงหนึ่งอะไรนี่2ถุง อะไรเบอรี่ถุงหนึ่ง
ครับ
นี่2ถุง
ครับ
เท่าไหร่ครับ
4 34 บาท เอา
เท่าไหร่นะเมื่อกี้น้อง
34
34 บาท20 30 34 บาทครับผม ครบนะ
40 30โอเค
โอเคครับ
พูดไม่ค่อยดังเป็นหวัดเจ็บคอ
เหรอ ช่วงนี้อากาศนี่แหละมันเปลี่ยน
เป็น 2-3 วัน
อันนี้ก็เพิ่งหายนะเนี่ยเป็นมาเป็นอาทิตย์ละฝุ่นเนี่ย
โหเป็นอาทิตย์เลยแล้ว
แต่หายแล้วล่ะ ได้เลย ขายในร้อยกว่าบาท นี่เป็นพวกขนม น้ำผึ้ง น้ำเก๊กฮวย นี่จะเป็นกับข้าวไก่ใต้น้ำ เยอะมากเลยในโซนนี้ก็มี โซนนี้ก็จะเป็นพวก ไก่ทอดไก่ปิ้งเนี้ย เยอะมากนี่ก็ปลา ปลาก็น่ากินว่ะ ครับผม เนี่ยขายพวกลำไยพวกนี้ นี่ขายพวกส้มพวกอะไรเยอะแยะหมดเลย ข้าว ร้อน นี่อะไรน้ำตาล สด ไก่ นี่เป็นพวกขนม
คุณพี่มากันใหม่ๆเลย ทานเองได้ใส่บาตรได้
จะพาเดินดูซอยนี้มั่ง ซอยนี้ก็มี เยอะเลย ร้านนี้ก็เป็นพวก สินค้าทั่วไป เริ่มต้นที่20 บาท ผมก็เคยมาซื้ออยู่นะ รองเท้านี่ก็สวย รองเท้าสวย รองเท้าสวยๆเลย มือสอง ของมือสองเยอะ ครับผม สวยงามไม่แพง ร้าน เข้ามายังมาไม่เต็มปกติร้านเยอะกว่านี้นะร้านเยอะกว่านี้ ยังมาไม่เต็มมากกว่า มีเสียงเพลงเลย เดินแค่รอบเดียวก็น่าจะพออยู่ครับวันนี้ เดี๋ยวกับข้าวมาไว้ก่อน กับข้าวไว้ก่อนแล้วเดินไปซื้อของอีกรอบ เอาไว้ที่มอไซค์ก่อน อ่ะเดินตลาดเสร็จแล้วกำลังจะกลับอยู่ กลับทางเก่าทางเดิม ไปลุย ย้อนกลับทางเก่าครับ รถเทรลเลอร์เยอะมาก เพราะมันส่วนมากจะเป็นคลังสินค้าไอ้ตรงนี้ก็รถบรรทุกหรือว่ารถเทรลเลอร์จะเยอะมากครับ ไอ้บริษัท Shopee อะ Shopee ก็อยู่ตรงนี้นะ เมื่อก่อนผมมาเคยมาสร้างอยู่ตรงเนี้ย สร้างของ Shopee นี่แหละของ WHA นะผมเคยมาทำอยู่ เมื่อก่อนมันไม่มีหรอกโรงงานแถวเนี้ยเนี่ยตอนนี้มันเต็มไปหมดเลย WHA ทั้งนั้นน่ะ เราก็ไม่กล้าไปรถเทรลเลอร์ด้วยไง มันใหญ่อะรถเทรลเลอร์ <laughs> ก็ไม่ค่อยกล้าไปหรอก เลี้ยวเปล่าไม่แน่ใจ ใจเย็นๆแซงได้แซงก่อนเลย แซงไปก่อนแล้วกันแซงไปก่อนแล้วกัน ค่อยๆแซงไป รถติดมากเลย ติดยันปากซอยเลยมั้งเนี่ย ไม่ใช่ ไอ้ซอยนี้เขาเรียกว่าซอยวัดบัวโรยครับ ผมเคยมาอยู่ประมาณสัก 7-8 เดือนนะช่วยงานเขาก่อนมาก่อนนะในซอยเนี้ย แต่จริงๆผมพักอยู่ซอยเอแบกอะ ซอยเอแบกก็ถัดไป อีกซอยนึงอะ ไปไกลเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะแวะมาซื้อกับข้าวที่ซอยวัดบัวโรยนี่แหละ รถเยอะ รถเยอะจริงช่วงเย็นๆ เยอะมาก แล้วก็มาถึงปากซอยแล้วน่ะ ปากซอยวัดบัวโรยตรงข้ามก็คือเป็น โรงพยาบาลบางนา กม.เมตรกม.23ก็ตรงข้ามกับซอยวัดบัวโรยพอดี โรงพยาบาลบางนา2ที่นี่ครับโรงพยาบาลบางนา2วัดบัวโรย ซอยวัดบัวโรยพอดีเลย เดี๋ยวแวะกดเงินแป๊บ จราจรก็ค่อนข้างโล่งขึ้นมามั่งแล้วล่ะ เดี๋ยวแวะกดเงินแป๊บนะครับ โอเคครับ
กรุณารับเงิน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ
ไปต่อ ยังไม่ถึงห้องเลย ไปสักพักนึงแหละรถติดมากเลยช่วงนี้ กำลังจะขึ้นยูเทิร์นเกือกม้าไงมันทำให้รถติดอ่ะแล้วมันบีบกันตรงนี้ไง มันมา1 2 3เลน มา3เลนแล้วก็บีบเหลือเลนเดียวอ่ะจะขึ้นเกือกม้า นี่เลยที่ไอ้สักพักนึงอ่ะเดี๋ยวจะเห็นละ เห็นไหมนะไกลๆนั่นน่ะ สะพานกลับรถบางพลีเมืองใหม่ คล้ายๆมันจะเบียดเข้าทางยูเทิร์นเกือกม้ารถมันมา4เลนเลยนะแล้วก็เบียดเข้าไปเหลือ2เลนเลนเดียวอ่ะมันจะไม่ติดตรงนี้อ่ะช่วงนี้อ่ะทุกวัน แล้วยิ่งเราเป็นวันศุกร์ อีกวันนึงว่าเป็นวันเสาร์นะโอ้ติดเยอะมากเลยคนก็ออกไปเที่ยวกันข้างนอกไงนอกเมืองอ่ะ อย่างพวกอย่างข้าราชการเขาก็จะไปหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเขาก็จะไปกันวันศุกร์เย็นเขาก็ไปแล้วศุกร์ก็ติดมากเลยครับตรงนี้ ไปเที่ยวแถว ระยองพัทยาบางแสน เที่ยวทะเลเที่ยวอะไรกันบางทีก็ไปนอนเสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะเป็นข้าราชการหรือว่า คนที่ออกไปท่องเที่ยวนะคนที่อยู่บ้านที่อยู่ในกรุงเทพจริงอ่ะรถจะติดมากวันศุกร์อ่ะ ติดมากๆอ่ะ คือขยับแทบไม่ได้เลยบางครั้งอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ยูเทิร์นอ่ะยูเทิร์นเกิดมายูเทิร์นตรงนี้ รถจะติดตรงเนี้ยข้างล่างอ่ะติดประจำนะติดเยอะด้วย นี่จะเป็นไอ้คลองบางเสาธงเห็นไหมฮะคลองบางเสาธง ขาออกจะไป ชลบุรีนะฮะที่ผมกำลังขับออกมาเนี่ยคือจะไปทางชลบุรีแต่ตอนนี้ยังอยู่ที่ บางเสาธง อำเภอบางเสาธง แถวสมุทรปราการนี่แหละครับ ก็ มาพรีวิวให้ดู ช่วงเช้า ไปทำงานและช่วงเย็น กลับมาหอพักหรือที่พัก แต่วันนี้มันเป็น พรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดวันที่12 กุมภาพันธ์จะเป็นวันอะไรนะ วันมาฆบูชาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ผมก็เลยเข้าไปซอยวัดบัวโรย แวะไปตลาดนางรำไปหาซื้อของกินมาครับ ถ้าเกิดมาในซอยผมก็มีนะตลาดตรงตลาดซีเจ ตรงเลยมหาลัยเอแบคไปอ่ะแต่มันก็เข้าไปในซอยไกลหน่อย แต่ของมันก็ ไม่มีเยอะเหมือนตลาดนางรำฮะ ผมก็เลยแวะตลาดนางรำซะ กับข้าวแล้วก็มีของให้เลือกซื้อเยอะ ถ้าผมจะไปเนี่ย จะแวะไปอาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับ แวะไปหาซื้อของกินนะฮะ แต่ว่าตรงข้างหอผมอ่ะมันมีทั้งเฟสมาร์ทมีเซเว่นมีอะไรเยอะติดกับหอผมเลย แต่ส่วนใหญ่แล้ววันไหนผมไม่ไปผมก็แวะไปเว่นเฟสมาร์ทแถวนี้แหละแถวข้างหอผมนี่แหละครับ ใกล้ถึงแล้วเห็นไหมเห็นป้ายไหม ป้ายก็จะบอกว่าวัดสิริเสาธงกิ่งอำเภอบางเสาธงบางเสาธง มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเอแบคเห็นไหมฮะ นี่แหละก็คืออยู่ในซอยนี่แหละ เนี่ยจะเขียนบอกว่าวัดสิริเสาธงเห็นไหมฮะนั่นนะ แต่พอเข้าซอยไปหน่อยนึง ก็ถึงที่พักผมละ ไม่ไกลไม่ไกล นี่ก็จะเป็นเฟสมาร์ทที่ผมพักอยู่หอนี่แหละหอนี่เลย นี่แหละ หอที่ผมพักอยู่ปัจจุบัน นี่เลยหอนี่เลย เอาละขอจบ คลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้ EP หน้าเดี๋ยวค่อย ไปเจอกันใหม่แล้วกันครับสวัสดีครับ